ค่ะเดี๋ยวเรามาตามต่อความฝันนะคะของพี่ทัศน์นะคะ หลังจากที่นะคะแนวทางนะคะ รัฐบาลออกไปแล้วนะคะ มาตามน้องภูมิแล้วก็เลขพี่ทัศน์นะคะต้อมละสังขารบ้านดุลนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
พี่ทัศน์อ่า
เจริญได้
ต่อที่
มาตามความฝัน
ทัศน์ครับ
ตามความฝันของ
นะครับ
มาตามความฝันพี่ทัศน์
พี่ทัศน์ต่อนะคะ
ความฝัน
เนาะเดี๋ยวเราความฝันงดก่อนเดี๋ยวก็หาว่า
ฟังหมดต่องวด
แต่ผมไม่ได้เขียนเนาะวันนั้น ฝันว่าหลวงปู่ซ้อนท้ายจักรยาน ในเบาะในอานเนี่ยแหละมันมีศูนย์สามสามศูนย์แต่เขียนเฉพาะสามสามศูนย์มันก็คือก็คือพลาดนั่นแหละ ศูนย์ศูนย์ใครจะเอาตัว <laughs> วันนี้ก็ ฝันทุกงวดเลยแหละฝันจนตายนะ ฝันวันโกน ไม่ใช่วันพระ เมื่อคืนฝันแต่จำไม่ได้เพราะกลัวติดพันมา ฝันว่ายังไงลืมหมดแล้ว ฝันหลวงปู่ให้แบกฟืนมาแต่ไม่อันนี้ไม่เห็นหลวงปู่นะ ได้ยินเสียง บอกว่าให้เอาฟืนมาก่อไฟที่ผมเอาฟืนมาสองท่อนเมื่อกี้
อืม
นั่นแหละ หลวงปู่ได้เอามาปีหรือมาปีหรือมาดัดเพลิง
อืม
เอามาสองอัน
อ่าฟืนเอามาสอง
ไม่ใช่สองอันที่สองท่อนสองท่อน
ต้องตีเป็นสองเลย อืมสองท่อนต้องตีเป็นสองแล้ว
หลวงปู่ให้เอาฟืนมาสอง
ปีกนัด
ยืดกันนัด
ท่อน
ครับหลวงปู่ว่าโยมมาปีกนัด จะพูดไม่เลข
อืมสองท่อนอ่าถือว่า
ยืดกันนัดนะครับ
มัน
คือสองท่อนนะคะ
เอาเอา
อ่าสองท่อนนะ
เลขเหมือนกระแสหุ้น
อืม
อืม
เหมือนกระแสหุ้นลอยแบบนี้แหละ
เห็นเลขร้อยด้วย
ครับ
อืม
แต่คล้ายๆคล้ายๆเลข น้องเมื่อกี้นะ
อืม
อืม
เจ็ด แต่ผมพูดไม่หมดเนาะเจ็ด สามแปด
อืม
แล้วก็สี่สี่ สี่สี่โยโมมุย
อืม
ผมเลยใส่สี่สี่หนึ่ง แต่ตัวเดิมหกสอง
อืม
ผมไม่เขียน เหมือนสามสามศูนย์นั่นแหละ ผมไม่เขียน ก็เลยผมก็มาซุ่มไฟซุ่มไปซุ่มมา เลขหายหมดไม่รู้ไปทางไหน เพราะมันลอยนะพี่เหมือน กระดาษลอยเหมือนแต่ก่อนช่วงกระดาษ เอ ซี ลงจากกระท่อมแผ่นหนึ่งช่วงนั้นเนาะ แต่นี่เหมือนกันแต่ไม่มีกระดาษ เอ ซี จะลอยมาเลย ลอยแต่ผมมองเห็นของไม่รู้ของใครเก็บไว้อันนี้ขอขอไม่ให้ถ่ายเนาะ ขอเห็นของมองมองปุ๊บเหมือนในฝันเลยแต่ไม่รู้ใครเอาไปไว้ เลขจะอยู่ฝั่งนี้ ของก็อยู่ฝั่งนี้ ลอยมาเจ็ดสามแปดสี่สี่หกสอง
เห็นเลขร้อยมาเลย
ลอยมาเลยพี่ตามกระแสเลย
หกตัวป่ะ
หลวงปู่บอกสามตัว ลอยเห็นสามตัว
อืม
หลวงปู่บอกเป็นสาม
แต่หลวงปู่ให้เอาฟืนมานี่สองท่อน
อืม
ครับ สองท่อนที่ผมไม่เอาในฟืนผมเอาเลขที่ลอยมา แต่ผมเห็นของที่เขาไว้จริงๆเห็นจริงๆอยู่ใน
นี่กระท่อม
อยู่ในว่าวครับเหมือนในความฝันเลย
อืม อืม
ลอยตามว่าวแต่ของก็อยู่ในว่าว
อืม
ก็ดูก่อน ว่าของอะไร
ต้องต้อง อ่าต้องไปดูว่า
อืม
ค่ะเดี๋ยวไปดูก่อนเนาะ
ครับก็มองเห็นครับ
อืม
มันเยอะ
ไม่ได้เยอะ
ว่าวเยอะไม่รู้ตัวไหนอ่ะ
อยู่ในว่าวครับ
สร้อยนั่นใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
อ๋อ
อ๋อสร้อย
ฝันเนาะเห็นจริง
อันนี้ไม่ฝันมาจริงๆพอผมเหลือบตามาเห็นจริงๆผมเห็นเมื่อกี้แหละแต่ในฝันเห็นเลขลอย
ๆแต่ลอยมาตรงนี้
อืม
ลอยมาในว่าวในตามกระแสว่าวมาแบบนี้ ก็คือ เจ็ดสามแปด แล้วก็สี่สี่มาทีหลังแล้วก็หกสอง
ครับ
หกสองจะอยู่ฝั่งต่ำ สี่สี่จะอยู่ตรงกลาง
อืม
แล้วที่เสียงมุย ก็เลยลงไปสี่สี่หนึ่ง ก็ประมาณนี้
อืม
ครับเลขมามีที่มานะทุกคนนะครับ
เหมือนสี่หกสี่เจ็ดเนาะช่วงนั้น
อืม นี่ก็จะเป็นเลขความฝันพี่ทัศน์นะ
เลขลอยเหมือนกัน อันนี้ก็เข้า
วันพุธ
ครับ
นะครับ
อืม
ช่วงนี้คืนวันเข้าแห่ปกานั่นแหละแต่บางคนเข้าแห่เมื่อวานแต่ในหมู่บ้านเขาแห่เมื่อวานชื่อ
อ่า ครับ อ๋อ
ครับใส่บาตรเมื่อวาน บางคนเขาแห่เมื่อวานใส่บาตรวันนี้
ครับตรงเลขลอยตรงนี้ก็ตรงสระหลวงปู่ด้วยเนาะข้างล่างเป็นสระ
ครับสระหลวงปู่พี่ ก็ตรงที่ผมเก็บ จระเข้เนาะจระเข้ที่ให้พี่ดูวันนั้น
เปลี่ยน
ถ้าจระเข้ห้าสี่หนึ่ง ครับกระปือ
อืม
ในรูป
เปิดก็แปด
อืม
กระปือก็แปด
ตัวนี้น้ำไปเยอะเนาะสระน้ำเยอะเนาะ
ก็ น้ำเต็มพี่ปีนี้
สระน้ำเยอะ
น้ำเต็มตัวนี้น้ำเยอะมาก
เออวันโกนหลวงปู่ให้เอาฟืนมาสองท่อนโยออกมาปีร ยมมาดัดถวายหลวงปู่
อืม
แล้วผมก็ ก็ก็ เลขจะเดินเหมือนกระแสหุ้น
อืม
ครับ เจ็ดสามแปด
ลอยมาเลย
ครับมันตามกระแสเลยพี่เดินไปนู่นเลยแต่ถ้า ถ้าจริงๆเดินอย่างนั้น เขาเรียกว่าถ้าเขมรเรียงเกี่ยวกับวันโพงตามระบองเนาะ
วันโพงอ๋อ
วันอ่าโพนตาม
อืม
แต่อันนี้ที่ผมเห็นอันนี้เนี่ยผมก็ตกใจเหมือนกันนะพี่เพราะ
พลัง
อืม
ผมเห็นวันนี้
หรือจะเป็นบันโพง
ครับต่อหน้าหลวงปู่สาบานได้เลยถ้าผมเอามาไว้อันนี้แสดงไม่ได้พี่พวกของแบบนี้เขาถือ
อืม
ครับ
อืม
อันนี้ผมต้องเก็บไปใส่ไว้ให้หลวงปู่
คือเห็นจริง
แต่ปัญสาไปแล้วแหละ
ๆใช่เขาเก็บไว้แล้วเขาลืมหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่ไม่ไม่ลืมถ้าเก็บไว้แบบนี้ไม่ลืม
ไม่น่าจะ
น่า
แน่นอน
ไม่ลืมไม่น่าจะลืมตั้งใจ
น่าจะ
ครับ
แขวนไว้เฉยเลย
บางทีอาจจะเป็นว่าวของเขาก็ได้
จ้ะ
อืมเนี่ยผมคิดเหมือนผมเลย
อืม
ครับแต่ที่ที่ว่าปีปีก็สองท่อนเห็นไหมพี่ฟืน
ใช่
สองท่อนอืม
สองท่อนก็วันที่สองพฤษภาสองห้าหกเจ็ด
ใช่สอง
อืม
ครับ
อืม
อันนี้ก็คือว่าแม่นแล้วเนาะวันที่สเอ้ยฟืนสองท่อนแต่เลขแม่นไม่แม่นก็แล้วแต่กอง
ใช่
อืม
สลากไป
อืม
อันนั้นสองห้าอะไรสอง
สอง
สองห้าหกเจ็ด
สอง
สองห้า
พี่แต่วัน
ห้าหกเจ็ด
หกเจ็ด
ที่สอง
เอ้ยก็เมื่อ
อ่า
พฤษภา
กี้อะ
อืม
อืมเป็นสองเนาะ
น่าจะเจ้าของว่าวแล้วครับ
ครับ
น่าจะเป็นของเจ้าของว่าว
ถ้าโดนโดนผมก่อนได้
อืม
จับแล้วเนาะ
ครับแล้ว
เป็นอะไรพี่ทัศน์ อันนี้คือเป็นสร้อยอะไรนะพอรู้ได้ไหม เป็น
เป็นเป็นสร้อยแบบนี้จะเป็น สร้อยน่าจะเป็น สร้อยที่เขาทำมาหากิน
อ๋อ
ครับและบางทีก็สร้อยนี้อาจจะกันของ แต่ผมไม่เคยถือแบบนี้
อืม
ครับขอขอ
มาโชว์อีกครั้งหนึ่งครับ
ตัวเลขอีกทีหนึ่งอย่าไปคุยเรื่องสร้อยเลยผมตกใจตึ๊บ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 เลย
จ้ะ ไม่ค่อย
ครับ
โชว์เลขอีกทีหนึ่งอ๋อ
เอาตัวเลขดีกว่าอ่ะทุกคน
ดูตัวเลขกันดีกว่านะ
ขอให้ทุกคนโชคดีมีโชคลาภเนาะ
เจ็ดแปดสาม
ครับ
เป็นแนวทางความฝันของพี่
จ้ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
สี่สี่หนึ่งนะครับ
อันนี้เป็น
ใครชอบรับเลยใครก็จัดได้นะครับเลขความฝันพี่ทัศน์
เลขความฝันนะคะอ่าถ้าชอบก็ จัด
ต่องวดจำแม่นนะครับ
เอานะคะ
ทุกคน
อ่าเลขต่องวดของพี่ทัศน์นะคะ
พี่ทัศน์ฝันต่องวดจำแม่นนะครับอ่าสา